ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระอาจารย์มหาวิรัต วิรัตโนนะครับ เปรียญธรรม 9 ประโยครูปแรกของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ วันนี้จะทำน้ำปานะถวายพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ น้ำมะม่วงนะครับ นี่ขออนุญาตจับดูนะครับนี่ โอ้ย คือเป็นตาหวานครับเลยครับ เด้อนะครับนี่ <laughs> นะครับ น้ำมะม่วงนะครับ อันนี้มันสิเห็นน้ำมะม่วงได้อยู่บ่ล่ะนี่ โอ้ นี่นะครับ ลูกมือมาแล้วนะครับ แม่ชีจากยโสธรนะครับ แม่ชีอ้ำนะครับนี่ นี่นะครับ น้ำมะม่วงนะครับนี่ เดี๋ยวช่วงนี้มะม่วงออกเยอะนะครับ พระอาจารย์พระครูบดีกาหนูเพียรไปตลาดนี่ไม่ซื้อของหวานเลยนะครับ พวกผลไม้นี่ไม่ซื้อเลยนะครับ เอาตั้งแต่มะม่วงที่ญาติโยมถวายมานี่นะครับ ทำน้ำปานะบ้าง ทำผลไม้ถวายคณะสงฆ์นะครับ อันนี้เติมนมด้วยนะครับนี่ <laughs> มะม่วงนมสด โอ้ กลิ่นหอมมันกระทบจมูกแล้วนะครับ กลิ่นมะม่วงนะครับนี่ เด้อนะครับ ปีนี้ไม่มีโอกาสได้ไปจันทบุรีนะครับ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสฉันน้ำทุเรียนนะครับนี่ <laughs> บุญไม่ถึงนะครับ
ไอ้เกลือเมื่อกี้
ขาดเกลือไม่ได้นะครับนี่ นั่นเด็ก นั่นอาจารย์ อาจารย์ เกลือ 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 นั่น
เกลือเห็นอยู่ แต่ว่าตัวที่ผมแกะแล้ว
ตัวแกะแล้วติ เอาละเด้บาดนี้นะครับ ขาดไม่ได้ก็คือเกลือนะครับ จักวางหม่องใดบาดนี้ ผู้ใดจะร่วมบุญกับพระอาจารย์ท่านนะครับ มี QR code เคยลงไว้อยู่นะครับ โอ้ย บัดยามสิหามาสิพ้อเนาะ มันเป็น โอ้ นั่น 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 อาจารย์เจาะเดียวทางหลังพุ้นเด้อ พุ้นละ อยู่ทางน้ำแข็งพุ้นครับ <laughs> ไหนชี้อย่างเดียวนะครับ กับผมอาตมาภาพนะครับ ไซรัปบ่ครับ หรือหยังนี่ ไซรัปนะครับนี่ นั่น นั่น อยู่หลังตู้นั่นเด้อ อยู่หลังอันถังน้ำแข็งนะครับนี่ นั่นนี่ นั่นละ นั่นละ ละ ตัวแกะแล้วนะครับ ขาดเกลือไม่ได้นะครับ ใส่เยอะอร่อยเยอะ ใส่น้อยอร่อยน้อยนะครับนี่ <laughs> อย่าไปทำตามนะครับ มันจะทานไม่ได้นะครับ
แก้เลี่ยน
แก้เลี่ยนบ่ ขาดไม่ได้นะครับนี่
พอละ
เด้อนะครับ แม่ชีสุภาพสานนท์นะครับ นี่เพิ่งจะนึกชื่อออกนะครับนี่
แม่นบ่
อ้าว มีสองชื่อนะ สุภาพโพธิยะนี่ อยู่วัด อยู่บ้านแสนสุขเฮานะ กับสุภาพสานนท์นะ เด้อนะครับ บางทีก็ นี่นะครับ มาช่วยทำน้ำปานะนะครับ พระอาจารย์มหาวิรัต วิรัตโน เตรียมน้ำปานะไว้ถวายพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์ ตลอดถึงแม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ผู้ปฏิบัติธรรมและก็คณะช่างนะครับ โดยเฉพาะคณะช่าง ว่ามันต้องมีผู้เอาไปเสิร์ฟอีกเนาะอาจารย์เนาะ โอ้ย นะครับ หัวหน้าก็อยู่นี้ ลูกน้องก็อยู่นี่นะครับ ด้วยกันนี่นะครับนี่ <laughs> นะครับ แต่ว่าผู้ถ่ายรูปก็มีรูปเดียวนะครับ เหมือนกันนะครับ มีแผนกละหนึ่งรูปนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อไม่รู้เป็นยังไงนะครับ <laughs> แผนกละหนึ่งรูปนะครับเนี่ย เด้อ นี่นะครับนี่